สวัสดีค่ะใบยอบางกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ อัมบางกอกค่ะมาพบกับเราอีกแล้วเนาะกับรายการบางกอกรีวิ
มาพบกับ บางกอกรีวิวนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่อ้ามเราพามาทำเลดีอีกแล้วอู้บ้านเรานี่ทำเลดีทุกหลัง
ว ใช่ต้องบอกว่าทำเลทอง
ใช่แต่อันเนี้ยทำเลดีจริงเพราะว่าเข้าออกได้2ทำเลค่ะพี่อ้ามที่ไหนบ้าง
ทำเล ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเส้นราชพฤกษ์นะคะแล้วก็เส้นรัตนาธิเบศร์ค่ะต้องบอกว่าห่างจากราชพฤกษ์แค่กิโลครึ่ง
ใช่ค่ะ 1.5 กิโลเท่านั้นค่ะแล้วก็ห่างจากหน้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะสถานีบางรักน้อยท่าอิฐเนี่ยประมาณ4กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพี่อ้ำแล้วก็มีตลาดด้วยในซอยท่าอิฐนะคะ
อา อาใช่ค่ะ เออ ทำเลทองจริงๆเลย
ทำเลทองจริงๆค่ะ
อยู่ที่ ต้องบอกว่าโครงการเนี้ยค่ะเป็นโครงการที่ค่อนข้างไพรเวตเนาะเพราะว่ามีแค่85 หลังคา
อ๋อ อ๋อยูนิตน้อยนะคะ
แล้วก็ใช่ยูนิตน้อยค่ะออกเงียบสงบนะคะค่ะไม่วุ่นวายนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่
บ้านของเราอะค่ะต้องบอกว่าทำเลอยู่ในมุมด้วยเป็นหลังมุมใน
เป็นมุมในเป็นมุมในแล้วก็เป็นบ้านรีโนเวทแล้วนะคะกับโครงการนี้เลยค่ะโครงการชวนชื่นโบนัสท่าอิฐค่ะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันดีกว่าค่ะพี่อ้ำว่าจะเป็นยังไง
อา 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 ค่ะ โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ พี่อ้ำนี่พอเข้ามาในโรงรถนะคะเดี๋ยวเราต้องแจ้งฟังก์ชันก่อนค่ะพี่อ้ำหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะหลังมุมรีโนเวทแล้วนะคะเนื้อที่อยู่ที่
ค่ะ อา
57.8 ตารางวา 3 ห้องนอน
พื้นที่ใช้ ค่ะ
2 ห้องน้ำนะคะใช้สอยนะคะมากถึง 205 ตารางเมตรเลยค่ะพี่อ้ำแล้วก็ตรงที่เรายืนสวยๆกันอยู่นี้นะคะพี่อ้ำสามารถจอดรถได้ถึง2คันค่ะพื้นโรงรถเนี่ยเราทำเป็นพื้นทรายรางให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มุมด้านซ้ายของพี่อ้ำเป็นไง
อา ค่ะ อา ชอบมากชอบมากต้องบอกว่า
เป็นพื้นไม
เป็นมุมหมูกระทะ
้
เพราะอะไรตรงนี้ค่ะเปิดโล่ง
หมูปาร์ตี้ ตรงนี้ทำหลังคาคือเหมาะมากแล้วก็
อืม
บ้านเนี่ยหันออกทางทิศเหนือพี่อ้ำไม่ร้อน
อา ลมเย็น
ลมเย็น ด้านหน้าบ้านหันทางทิศเหนือแปลว่าด้านหลังบ้านเนี่ยทิศใต้ก็คือลมเย็น
โปร่ง
ใช่ค่ะ
ทะลุทะลวง
หลายคนอยากรู้แหละข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เข้ามาในบ้านแล้วอะค่ะใบยอต้องบอกว่าบ้านนะคะโปร่งมากๆเลย
ใช่แล้วก็พื้นที่ใช้สอยด้านล่างนะพี่อ้ำเยอะมากจริงๆนะคะ
อาใช่ถูกต้องค่ะเนี่ยที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่เดินเข้ามาตรงโถงเนี่ยจะเจอมุมนี้เลยค่ะเป็นมุม
ค่ะ
living
สามารถทำได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็น
อา
living นะคะหรือว่ากั้นเป็นห้องนอนล่างก็ได้ค่ะพี่อ้ำ
อาใช่ถ้าสมมติว่าบ้านมีผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นบันไดไปอยู่ห้องข้างบนเนี่ยต้องบอกว่าห้องตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยสามารถกั้นห้องได้อีกห้องหนึ่งเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่ะต้องบอกว่าเป็นบ้านก่ออิฐฉาบปูน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะก็คือต่อเติมได
ต่อเติม เต็มที่เลย
้ ใช่ ค่ะแล้วก็ตรงนี้นี่ทำเป็นแบบไฮโซนิดนึงนะคะทำเป็นฝ้าหลุมให้ค่ะ
อามีฝ้าหลุ ม
แล้วก็ถ้าใครแบบว่า กังวลในเรื่องของแบบพื้นเปลี่ยนหรือเปล่าหรือยังไงของเดิมไหมอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะเป็นพื้นแกรนิโต้ค่ะดูขาวสะอาดตามากๆนะคะ
อ่า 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 60คูณ 60ก็คือทำให้บ้านแบบดูโปร่งสะอาด
โปร่งขึ้นการเดินก็ smooth ขึ้นไม่มีรอยต่อเวลาเราเดินไปนะคะก็ฝั่งพี่อ้ำตรงนั้นก็จะเป็นครัว
ค่ะ อ่า ใช่ อ่าใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าครัวเนี้ยเคาน์เตอร์เราก่อให้ใหม่ด้วย
นะคะ ค่ะก็อาจจะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆแบบว่าไว้ล้างจานเก็บของนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่จริงเนี่ยอาจจะทำเป็นครัวนอกเพิ่มเติมได้เพราะว่ามีพื้นที่ของครัวนอกที่เราเทปูนไว้ให้แล้วนะคะ
อ่าล้างแก้ว อ่า อ่าใช่ลมดีมากอ่ะก็บอกว่าหน้าบ้านหันทางทิศไหน
ลมดี ทิศเหนือ
เพราะฉะนั้นหลังบ้านเราเป็น
ทิศใต้
โอ้ย
แล้วคือเป็นมุมในไงข้างๆมุมก็ไม่ได้แบบชนอะไรใครเยอะมากนะคะ
อ่า เปิดประตูมาเนี่ยค่ะลมเย็นสบาย
สำหรับใครแบบอุ๊ยตรงเนี้ยครัวไม่พอนี่ค่ะมีด้านนอกอีกสามารถทำครัวนอกได้นะคะแล้วก็
ใช่
อันเนี้ยจะมีในส่วนของห้องนอนเอ้ยขออนุญาตห้องน้ำค่ะตื่นเต้นไปหน่อย
เนี่ยไงมันใหญ่ไงจะไปนอนในนั้นแล้ว
ห้องน้ำนะคะตรงนี้ก็ มี shower ให้แล้วเรียบร้อยค่ะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้นะคะมีอ่างล้างหน้าให้ค่ะแล้วก็กระจกบานใหญ่มากๆเลยค่ะตรงนี้สำหรับใครที่แบบปกติห้องน้ำด้านล่างมันจะไม่มี
อ่า
shower อันนี้มีให้นะคะ แล้ว
สำหรับหลังนี้นะคะต้องบอกว่าตรงชานพักตรงเนี้ยเรามีช่องรับแสงบานฟิกขนาดใหญ่
พอขึ้นมาตรงชานพัก โอ้โหใหญ่มากพี่อ้ามสูง
สูงมากโปร่งค่ะแล้วก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้
ใช่อันนี้ไม่ต้องกลัวทึบเลยนะคะเพราะว่ามันสูงโปร่งมากคือรับแสงได้เต็มที่เลย
อ่า ใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าบันไดของเราวันเนี้ยเป็นของเดิมขัดเคลือบสีใหม่ต้องบอกว่าระหว่างที่เรารีโนเวทอะค่ะเรามีการอัดฉีดปลวกด้วยนะ 2-3 ครั้งเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้ามั่นใจเลยว่าบ้านของเราอะค่ะปลอดภัยไร้ปลวก
ใช่ ในเรื่องของปลวกแน่นอนนะคะแล้วก็มาถึงด้านบนเนี่ยตัวพื้นนะคะถ้าสังเกตก็เปลี่ยนเป็นลามิเนตให้ใหม่เหมือนกันค่ะพี่อ้ำเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนี่มาอันนี้ห้องแรกนะคะเป็นในส่วนของห้อง
อ่า ค่ะ
master มีที่นั่งอีกแล้วพี่อ้ำชอบพี่อ้ำมีที่นั่งอีกแล้ว
อืม อ่า ชอบค่ะชอบแบบว่าชมนกชมไม้ชมวิวจริงๆแล้วอ่ะถ้ามีสัตว์เลี้ยงอ่ะน้องแมวอ่ะ
ใช่
ติดกระจกตรงนี้หรือว่ามาชมวิวได้ดูนก
ใช่กั้นตรงนี้ได้เนาะเวลาไม่ให้น้องตกแล้วก็นี่เราก็ทำเป็นฝ้าหลุมนะคะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่วางเตียงนอนหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ อ่า ใช่ค่ะ
built-in หรืออะไรตู้เสื้อผ้าก็ได้อีกเช่นกันเพราะห้องค่อนข้างที่จะกว้างมาก
อ่าต้องบอกว่าห้องกว้าง
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวระเบียงใช้สอยหน้าบ้าน
ออกมารับลมตอนเช้า
ตรงนี้ถ้าลูกค้าแบบอยากจะเอากระถางต้นไม้หรือต้นไม้ปลอมต้นไม้จริงใดๆมาวางก็ได้นะคะเรามีในส่วนของตัวท่อระบายน้ำลงไปด้านล่างด้วยค่ะ
ใช่ค่ะในห้อง master เราก็มีประตูที่จะเชื่อมต่อไปห้องน้ำได้โดยตรงเลย
มีประตู ค่ะก็คือประตู
ค่ะ
connect กับส่วนกลางเลยนะคะ
อันเนี้ยค่ะเราปูกระเบื้องเนาะอันเนี้ยเราแยกของเก่าออกปูใหม่ทั้งพื้นแล้วก็ผนังต้องบอกว่าผนังอะค่ะลายสวยมากเนาะ
ค่ะ มันเป็นลายโมเสกค่ะพี่อ้ามลายโมเสกมันจะมีกิมมิคความแบบมีตรงมิติอะไรของเขาอะเนาะแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายแล้วก็สวยงาม
ต้องบอกว่าดูแพงด้วยนะ
ดูแพงใช่
ดูแพง
ค่ะ
ไปต่อกันที่ห้องนอน2แล้วก็ห้องนอน3กันค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องนอน2ห้องนอน3เนี่ยต้องบอกว่าพื้นที่ใกล้เคียงกัน
พอๆกันเลย
ใกล้เคียงกันก็คือวางเตียงได้นะคะ5ฟุตก็ได้6ฟุตก็พอได้อยู่นะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้สอยเยอะแล้วก็กว้างนะคะในส่วนของห้องนอนที่2ห้องนอนที่ 3
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในห้องนิดนึงเนาะ
และที่สำคัญของหลังนี้นะพี่อ้ำอยู่ต้นโครงการเลยค่ะเลี้ยวเข้ามาปุ๊บซอยเกือบแรกเลยนะคะคือไม่ต้องเข้าไปด้านในเหมาะสำหรับที่ใครที่แบบว่าไม่ได้อยากได้บ้านจากหน้าป้อมรปภ.ไปไกลมากหลังนี้คือตอบโจทย์มาก
ใช่เลยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปฟังก์ชันทำเลแล้วก็ต้องบอกว่าหลังนี้5ล้านมีทอนนะจ๊ะ
ว้ายตายแล้ว
5 ล้านมีทอนหมายถึงว่าบ้านหลังนี้ราคาไม่ถึง5ล้านค่ะบ้านเดี่ยวใกล้ราชพฤกษ์รัตนทิเบศร์ไม่ถึง5ล้านแต่ทำเลราคา location จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกันด้านล่างค่ะ
ค่ะ
หลังนี้นะคะโครงการชวนชื่นโมดัสท่าอิฐนะคะ
ตั้งอยู่ในซอยท่าอิฐ
ท่าอิฐค่ะตารางวานะคะ 57.8 วา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะใช้สอย 205 ตารางเมตรเลยค่ะพี่อ้ำ
ใช่ค่ะทำเลนี้ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่เดินทางได้สะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางถนนราชพฤกษ์เนาะหรือว่าทางเส้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ราชพฤกษ์ รัตนาธิเบศร์
รัตนาธิเบศร์ก็ได้
ใช่แล้วก็ที่สำคัญใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางรักน้อยท่าอิฐด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าสถานีนี้ค่ะเป็นสถานีที่มีอาคารจอดแล้วจรเนาะคือเราสามารถขับรถไปอาคารจอดแล้วจรนะคะแล้วสามารถนั่งรถไฟฟ้า
ค่ะ นั่งรถต่อ
ต่อเข้าไปทำงานในเมืองได้
ใช่หรือใครที่ไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าอยากจะใช้เป็นรถสาธารณะหลังนี้ก็ตอบโจทย์มากเพราะว่าหน้าโครงการตรง่เส้นรัตนาธิเบศร์เนี่ยพี่อ้ำมีทั้งรถตู้
ใช อ่า
รถเมล์2แถวแล้วก็ใครที่บอกว่าเอ๊ะเดิน เข้าโครงการมาบางทีเราแบบไม่ได้อยากขับรถเราจะเอาออกจากโครงการยังไงหลังนี้นะคะโครงการเนี้ยหน้าตรงทำเลรัตนาธิเบศร์เนี่ยหน้าซอยเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์เลยค่ะวินใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเยอะมากพี่อ้ำโซนนี้
อ่า อ่าค่ะ อ่า ต้องบอกว่าทำเลเนี้ย ทำเลเส้นราชพฤกษ์เนาะหรือว่ารัตนาธิเบศร์อะต้องบอกว่าเป็นทำเลทองที่คนหาบ้านกันเยอะมาก
ใช่ค่ะและที่บอกไปก็คือหลังเนี้ยเป็นหลังมุมรีโนเวทแล้วนะพี่อ้ำราคาไม่ถึง5
ใช่
ล้าน
ไม่ถึง5 ล้านนั่นไง
ใช่
เธอมา
แต่ว่าพี่อ้ำรู้ไง
เฉลยเร็วเกินไป
พี่อ้ำรู้แล้วไงว่าเท่าไหร่
เนี่ยตอนนี้ก็กำลังคิดว่าแบบ
อาจจะคิดไว้เท่าไหร่ถ้าขายหลังนี้
จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าทำเลเนี่ยแค่บ้านแฝดนะคะมือหนึ่งอ่ะขายกันที่เกือบ7 ล้านแล้วนะ
ใช่แต่ได้บ้านแฝด
บ้านแฝดนะคะแต่ว่าเราอะค่ะเป็นบ้านเดี่ยวที่เนื้อที่มากถึง57 วา
จุดแปดวาใช่ค่ะเราก็ได้หลังมุมในอีกนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
หลังนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่อ้ำ
4.99 ล้านบาทค่ะโอ
โอ้โห ปรบมือ้ค่ะ
ย
คุ้มมากคุ้มมาก
ไม่ถึง 5 ล้านต้องบอกว่า
ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้อวยบริษัทตัวเองนะแต่มันคุ้มจริงๆหลังนี้
ใช่ เขาไปหาบ้านมาได้ยังไงคือบ้านต้องบอกว่ารีโนเวทด้วยไม่ได้รีโนเวทในเรื่องความสวยงามอย่างเดียวด้วยแต่เรายังมีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะมาดูแลในเรื่องของระบบสุขาภิบาลทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบท่อน้ำดี้
อ๋อ ค่ะ นำ
น้ำทิ้งระบบระบายอากาศอย่างเงี้ยค่ะถังดักไขมันอันเนี้ยค่ะก็คือเราก็จะดูแลให้อยู่ใน
ใช่ค่ะ ใช่ ดูแลตรวจสอบแล้วใช่
ใช่ให้อยู่ในการใช้งานได้ปกติ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะนัดชมบ้านนะคะกับทางพี่อ้ำนะคะใบยอหรือว่าพี่ๆเซลล์ท่านอื่นก็ทักไลน์แอดมาได้เลยหรือว่าเพจ Facebook ที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ
ติ้งติ้งติ้งอยู่ตรงนี้
เรามีหลายช่องทางมากพี่อ้ำไม่ว่าจะเป็น YouTube IG Facebook Line แอด TikTok เยอะมากอยากจะนัดชมบ้านก็แจ้งมาได้เลยนะคะ
TikTok ใช่ค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะหรือสัปดาห์ถัดๆไปเราจะพาไปชมกันหลังไหนอีกนะคะพี่อ้ำก็คอยติดตามที่เพจ Bangkok Asset ไว้นะคะ
ได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะเรารับรองว่าจะหาบ้านหลังดีๆอะค่ะมา
ใช่ค่ะ คุ้มราคาคุ้มทำเลคุ้มมาให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรกัน
ใช
นะคะ
่
สำหรับวันนี้เราสาวสวยทั้งสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ